怎么走？ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระชาานปรปริญาบัติแก่ผู้สําเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจําปีการศึกษา2565ถึง2566เป็นวันที่3 เวลา17นาฬิกา18นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารกิติยาคารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอําเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจําปีการศึกษา2565ถึง2566เป็นวันที่3 ซึ่งมีผู้สําเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจาก6คณะ1วิทยาลัย1สถาบันได้แก่คณะเศรษฐศาสาตร์วิทยาลัยโลกคดีศึกษาสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติศิรินธรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์คณะสาขาวิชาศาสตร์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะพยาบาลศาสตร์และคณะวิศวกรรมศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม3 4 7 7คน มหาวิทยาลัยธรรมาศาสตร์ตั้งเป้าหมายการพัฒนาไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนําระดับสากลมุ่งเน้นทางด้านวิชาการและการให้บริการด้านสุขภาพผ่านโรงพยาบาลธรรมาศาสตร์เฉลิมพระเกียรติสะท้อนถึงศักยภาพในการมอบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพแก่ประชาชนในโอกาสที่มหาวิทยาลัยธรรมาศาสตร์ก้าวสู่ปีที่91และก้าวสู่ปีที่38 ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจึงร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเดินหน้าโครงการจิตอาสาผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าข้อสะโพกเทียมแก่ผู้ยากไร150ข้อโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นปีที่6ในการดําเนินการโครงการอย่างต่อเนื่องมียอดรวมการผ่าตัด750ข้อตามเป้าหมาย5ปีที่ผ่านมานอกจากนี้ยังได้จัดตั้งศูนย์ผ่าตัดเปลี่ยนข้อธรรมศาสตร์ ด้วยแขนหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดและนวัตกรรมการระงับปวดที่ทันสมัยภายใต้การดูแลจากทีมอาจารย์และบุคลากร,กรการแพทย์เฉพาะทางสามารถเพิ่มจํานวนการผ่าตัดจาก1,000ข้อเป็น5,000ข้อในแต่ละปีพร้อมทั้งเมียตราค่าบริการที่สามารถเข้าถึงได้ และในปี2567ได้เปิดศูนย์การแพทย์ธรรมศาสตร์ภายใต้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติให้บริการทางการแพทย์แบบครบวงจรด้วยบริการคุณภาพระดับพรีเมียมซึ่งจะยกระดับศักยภาพการบริการด้านสุขภาพให้กับประชาชนทั้งในกรุงเทพเขตปริมณฑนทลและภาคกลางครอบคลุมการให้บริการทั้งผู้ป่วยนอกอาทิคลินิกกระดูกและข้อคลินิกผิวหนังคลินิกหูคอจมูกคลินิกอายุรกรรมคลินิกหัวใจและหลอดเลือดคลินิกศัลยกรรมคลินิกจิตรัก คลินิกกูม,มารเวชคลินิกสูตินรีเวชศูนย์เลสิกศูนย์สองกล้องศูนย์รังสีมินิฉัยและผู้ป่วยในสะท้อนถึงปณิธานของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการเป็นมหาวิทยาลัยของประชาชนและแสดงศักยภาพของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในการมอบการดูแลที่มีคุณภาพแก่ประชาชนทุกกลุ่ม